สวัสดีครับคุณผู้ชม <coughs> ปีนี้มะม่วงป่าติดเยอะนะคุณผู้ชมดูครับดูดิ นี่ครับมะม่วงป่าติดเยอะมากนะครับมาดูครับ ในถุงนี่ฮะ ถามว่าลูกใหญ่มันมันไม่ใหญ่นะคุณคุณผู้ชมนี่ลูกนี่สองลูกแค่นี้ครับนี่ นี่ขนาดนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นมะม่วงพันธุ์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นเป็นพันธุ์แบบ เขาเรียกมะม่วงพันธุ์อะไรมะม่วงแก้ว แต่ว่ามัน มะม่วงป่ามันเยอะนะครับ มันก็โดนเกสรนะคุณผู้ชม เกสรที่ตัวผึ้งเอามาผสมพันธุ์มันก็เลย กลายพันธุ์เป็น เบอร์เล็กไปนะครับ แต่รสชาติเนี่ยมันหวานเจี๊ยบเลยคุณผู้ชม เราสวยแบบนี้ครับ ติดเยอะนะคุณผู้ชมเนี่ยดูดูดู อ้าวโหมาแล้วเนี่ยมาเนี่ย อ้าว เราก็ คงจะไปบ่มแบบธรรมชาติเลยครับใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้แล้วใครมันให้มันสุกในถุงปุ๋ยนี่นะครับ เราคงจะไม่ บ่มแก๊สนะครับ ปีนี้ถ้าบ่มแก๊สมันจะสุกไวแล้วกินไม่ทันนะครับ นี่ก็เยอะเหมือนกันดูดูคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้นะ เราก็โอ้โหอันนี้หนึ่งพวงเนี่ยมันเล่นถึงสามลูกแล้วคุณผู้ชมนี่ อ๋อมันมันแก่แล้วนะครับอันนี้มันแก่จัดละ นี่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 มันหล่นนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชม ถ้า นี่ ถ้ามันสุกงอมมันก็หล่นนะนี่เรากินได้นะที่หล่นหล่นนี่กินได้นะเพื่อนๆมันก็หล่นด้วยธรรมชาติแบบ มันสุกงอมนะครับเพื่อนๆข้างบนก็เยอะเลยครับผมก็จะเอาข้างล่างนี่แหละครับข้างบนคงไม่ไปเอาแล้วเพราะมันสูงเกิน ก็ มันจะเอาไปขายมันก็ไม่ได้หรอกคุณผู้ชมมันเบอร์มันเล็ก ไม่มีใครซื้อครับเพราะว่า <laughs> ก็ขอจะกินมะม่วงพันธุ์ดีๆโชคอนันต์แล้วก็พันธุ์อะไรน้ำดอกไม้หน่อยนะแต่มะม่วงป่าเนี่ยเราไปกิน กินได้นะเพื่อนๆไปกินแบบ ไปกินแบบจริงๆจังได้มันขายไม่ได้แต่กินได้ครับคุณผู้ชม นี่อยู่เยอะนะ อยู่นี่ประมาณ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับที่อนุรักษ์ไว้นี้นะคุณผู้ชม ดีแล้วที่เราไม่ตัดนะครับถ้าเราตัด เราก็ไม่ได้กินนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อนะคุณผู้ชมโอ้โห ประมาณสองลูกนะครับ ประมาณสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับที่จังหวัดน่านนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาสอยมะม่วงกันเล่นนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ก็ประมาณกี่โมงนะคุณผู้ชมประมาณสามโมงเย็นครับ ก็สุมไฟไล่ยุงนะคุณผู้ชมตอนนี้ให้สุมแล้วนะ <laughs> ไล่ยุงไล่แมลง ไล่แมลงวันทองข้างบนนั่นนะนะฮะเดี๋ยวผมไปเอาต้นนู้นอีกครับนะนะ มะม่วงเขาเรียกมะม่วงป่ามันก็แต่มันเบอร์ใหญ่นะครับ มันมันอาจจะ ลูกมันอาจจะกลมๆนะครับลูกกลมๆลูกมันไม่แหลมครับ แต่สุกข้างบนเยอะแล้วครับเหลืองอลามนะครับ